ค่ะเพื่อนๆวันนี้เราจะพาไปเที่ยววัดป่ากุงหรือวัดประชาคมวรารามนะคะ ตามมาเลยค่ะ ตอนนี้เราก็จะออกจากจังหวัดร้อยเอ็ดนะคะ ตรงถ้าจะไปร้อยเอ็ดต้องไปตรงสี่แยกวาปีปทุมนะคะ ก็อยู่ไม่ไกลจาก ไปเส้นวิ่งตามไปตามเส้นทางอำเภอวาปีประมาณ 20 กิโลแล้วก็จะไปเห็นป้ายแล้วก็เราก็จะไปยูเทิร์นไปทางอำเภอศรีสมเด็จ แล้วก็ให้เลี้ยวขวา ก็จากนั้นก็ประมาณ 9 กิโลก็จะถึงวัดป่ากุง อันนี้นะคะเราก็จะไปตามเส้นทางร้อยเอ็ดวาปีปทุมนะคะเส้นทางนี้ก็ประมาณ 20 กิโลนะคะออกจากร้อยเอ็ดต้องอย่าลืมนะคะต้องตรงไปแยกวาปีเท่านั้นนะคะแยกวาปีปทุมที่เรียกว่าตรงตรงสี่แยกวาปีปทุมนะคะออกจากร้อยเอ็ดเราก็จะตรงไปเลยนะคะ อันนี้ก็จะเป็นถนน สี่เลนนะคะทางหลวงร้อยเอ็ดไปวาปีปทุมนะคะนี่ก็จะตอนนี้เราก็จะตามไปตามถนนทางหลวงอยู่นะคะ ตอนนี้สี่เลนหมดแล้วนะคะ ทุกท่านตอนนี้ถนนของร้อยเอ็ดนะคะ ไปวาปีปทุมก็จะเป็นถนนสี่เลนนะคะ ตอนนี้เผอิญว่าท้องฟ้าจะสวยงามมาก เพราะว่าเราไปตอนกลางวันนะคะ แดดร้อนจ้าแล้วก็จะเห็นท้องฟ้าก้อนเมฆนี่สวยงามมากนะคะ ตอนนี้นะคะเราก็จะกำลังจะเดินทางไปที่วัดป่ากุง หรือวัดประชาคมวนาราม วัดหลวงปู่ศรีมหาวีโรของเรานั่นเองนะคะ อันนี้เราก็จะหลังจากไปนะคะ จะยูเทิร์นสี่เลน ก็จะมีทางไปยูเทิร์นอยู่แล้วก็จะเลี้ยวเข้า ไปตามหมู่บ้านนะคะ ไปประมาณอีกประมาณ 9 กิโลนะคะจากตรงที่เรายูเทิร์นไปนะคะก็ประมาณ 9 กิโลก็จะถึงวัดป่ากุงนะคะ อันนี้ก็จะเป็นถนนไปอำเภอศรีสมเด็จนะคะ ก็จากตรงที่เลี้ยวมาก็ประมาณ 9 กิโลก็จะถึงวัดป่ากุงนะคะ ก็เป็นถนน ตอนนี้ทางเข้าอำเภอศรีสมเด็จเป็นถนน2เลนนะคะ แต่ก็เป็นลาดยางนะคะ ก็อุดมสมบูรณ์ไปด้วย ป่าไม้แล้วก็ทุ่งนาข้าวเขียวขจีอยู่นะคะ ตอนนี้เราก็จะเข้าไปอำเภอศรีสมเด็จนะคะ ก็วัดป่ากุงหรือวัดประชาคมวนารามก็ตั้งอยู่ที่ตำบลศรีสมเด็จอำเภอศรีสมเด็จก็จังหวัดร้อยเอ็ดนะคะ ก็สร้างโดยหลวงปู่ศรีมหาวีโรนะคะ หรือพระเทพวิสุทธิมงคลหลวงปู่ศรีมหาวีโรของเรานั่นเองนะคะ ซึ่งหลวงปู่ศรีก็เป็นพระเกจิอาจารย์ฝ่ายกรรมฐานชื่อดังแห่งภาคอีสาน เป็นที่เคารพสักการะบูชาของชาวจังหวัดร้อยเอ็ด แล้วก็อีกอันหนึ่งที่หลวงปู่ศรีได้สร้างไว้ก็คือ เจดีย์ชัยมงคลนะคะที่เราได้แนะนำไปแล้วในรอบหนึ่งนะคะ ตอนนี้เราก็จะไปดูวัดป่ากุงอีกที่หนึ่งนะคะที่หลวงปู่ได้สร้างไว้ให้สาธุชนได้กราบไหว้กันนะคะ ซึ่ง เจดีย์ตรงนี้นะคะ เห็นไหมคะ มาถึงแล้วนะคะ เห็นป้ายแล้วนะคะ เห็นป้ายวัดป่ากุงแล้วนะคะ เห็นป้ายวัดป่ากุงแล้ว วัดประชาคมวนาราม อันนี้เป็นป้ายสมัยพ.ศ. 2496 นะคะ ก็จะเป็นเจดีย์หินทรายนะคะ อันนี้ก็จะเป็นป้ายทางเข้า รถไม่ให้เอาเข้าข้างในนะคะ จะปิดประตูแล้วก็มีข้อห้าม ห้ามผู้หญิงนุ่งสั้นนุ่งรัดรูปเข้าไปในวัดนะคะ รถก็จะจอดอยู่ข้างนอก รถทัวร์ รถเก๋ง รถส่วนตัวจะมีลานจอดรถไว้ให้นะคะ แล้วก็จะมีอาหารปลาให้สำหรับท่านใดจะให้อาหารปลาก็ซื้อเข้าไปได้ เพราะในวัดไม่มี ในวัดก็ไม่มีดอกไม้ไม่มีธูปเทียนให้นะคะ เราจะพาเข้าไปชมนะคะ ตอนนี้เข้าประตูวัดมาแล้วก็ก่อนก็ไปตามถนนนะคะเป็นถนน ลาดยางคสลก่อนที่จะไปถึงเจดีย์ที่สวยงาม เจดีย์หินทรายนะคะ อันนี้ก็ประมาณ 500 เมตรก็ถึงแล้วนะคะ ประมาณ 500 เมตรก็จะถึงแล้ว มาแล้วมาถึงแล้วค่ะ สวยงามมาก เจดีย์หินทรายวัดป่ากุงนะคะ ก็ทำจากหินทรายธรรมชาติแห่งแรกในประเทศไทย โดยจำลองแบบก่อสร้างมาจากบุโรพุทโธ ประเทศอินโดนีเซีย ก็เป็นแหล่งท่องเที่ยวสัตว์ทางศาสนสถานที่สวยงามและยิ่งใหญ่ องค์พระเจดีย์มีภาพแกะสลักที่วิจิตรเป็นภาพพุทธประวัติ และพระเวสสันดรชาดก ซึ่งตรงกับงานประเพณีของบุญผะเหวดจังหวัดร้อยเอ็ดนะคะ ก็ภายในองค์เจดีย์ก็จะประดิษฐานพระบรมสารีริกธาตุ แล้วก็ที่นำมาจากประเทศอินเดีย ให้พุทธศาสนิกชนและนักท่องเที่ยวได้กราบไหว้บูชาขอพรกันนะคะ เจดีย์ทรายนี้นะคะก่อสร้างขึ้นเพื่อเป็นอนุสรณ์ครบรอบ 90 ปี พรรษา 60 ของพระเทพวิสุทธิมงคล หรือหลวงปู่ศรีมหาวีโร โดยสร้างด้วยแรงศรัทธาและคณะ ศิษยานุศิษย์เสียสละกำลังกายกำลังทรัพย์ เพื่อเป็นอนุสรณ์แห่งความสมัครสมานสามัคคี เทิดทูนความดีที่หลวงปู่ได้ประพฤติปฏิบัติ ทำงานกับแข่งกับเวลาให้สำเร็จภายใน 2 ปีแค่นั้นนะคะ ซึ่งรูปเจดีย์นะคะก็จะมีรูปทรงแปดเหลี่ยมกว้าง 101 เมตร ยาว 101 เมตร คือกว้างคูณยาวนี้ก็จะเอา 101 เมตร ตามชื่อจังหวัดร้อยเอ็ดเลยนะคะ แล้วก็สูง 109 เมตร ก็แบ่งเป็น 7 ชั้น แล้วก็ตกแต่งด้วยหินทรายธรรมชาติจากอำเภอปากช่องจังหวัดนครราชสีมา อันนี้ก็จะสวยงามมากค่ะทุกท่านตามไปดูกันนะคะ ดูจากดูภายนอกเจดีย์ไปแล้ว ต่อไปก็จะมาดูภายในเจดีย์นะคะ ซึ่งเป็น ที่ชั้นหนึ่งก็จะเป็นเรื่องราวประวัติของหลวงปู่ศรีนะคะ แล้วก็ในต้นชั้นที่สองก็จะเป็นเรื่องราวของ บรรจุพระบรมสารีริกธาตุนะคะ เราจะตามไปดูกันเลยนะคะ ตามไปค่ะทุกท่านนะคะ ตามไปดูกันนะคะ สวยงามมาก บ้างคะความสวยงามของเจดีย์ก็อย่าลืมมาเที่ยวเจดีย์วัดป่ากุงกันนะคะสำหรับวันนี้ก็ขอขอบคุณทุกท่านค่ะ สวัสดีค่ะ